ไม่รู้ผมเข้ามาแล้วนึกว่าพี่เร่งผม <laughs> อ่าเดี๋ยวเรามาดูหน้ายาวนะเป็น dragster นะฮะ นะครับคันนี้ใช้เชื้อเพลิงเป็นออกเทนหรือแอลกอฮอล์นะพี่น้อยออกเทนนะครับคันนี้ใช้ เชื้อเพลิงเป็น avgas นะฮะ ไม่ใช่ avgas มากค่ามากกว่า avgas ซี สิบสี่นะฮะค่าออกเทนออกมาที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะฮะเหนือกว่า avgas ขึ้นไปอีกนะฮะ เพราะ avgas เนี่ยไม่เกินหนึ่งร้อยสิบห้านะฮะแต่ตัวนี้เป็น ซี สิบสี่ นะฮะหนึ่งร้อยยี่สิบแปดออกเทนค่าออกเทนหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับ คุณชายตุ้ยขับเองนะฮะ คุณชายตุ้ยขับเองนะฮะ อ่าเฮ้ยพี่เลี้ยงอย่าลืมพี่น้อยนะเว้ยเฮ้ย ขวางทางปืนด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวคุณชายตุ้ยจะหมั่นไส้ขึ้นมา อ้าวเรามาดูนะฮะตอนนี้เงียบเสียงกันนิดนึงนะฮะเรามาลุ้นนะฮะ run แรกของวันนี้ dragster นะฮะ Showtime by หม่อมราชวงศ์ประทับรังสิตนะครับ ไม้ผมนี่แหละ เปล่าถอดออก เอาพี่น้อยเข้าข้างก่อน อะไร มีนิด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 ฮะเป็นละอองเป็นละออง เอาเลยครับเอาเลยนะฮะ run เดียวก่อนนะฮะรอบนี้ run เดียวก่อนนะรถพี่เลี้ยงตามไปติดๆนะฮะ นะครับ ราชวงศ์ประทับรังสิตนะครับกับ dragster หรือเราเรียกกันติดปากหน้ายาว นะฮะแกเปิดหน้ายาวไปจริงสองร้อยเมตรเลยนะฮะ ครับ พี่เลี้ยงเดี๋ยวบอกคุณชายด้วยบอกเบาๆหน่อยเป็นละอองอยู่นะเป็นละอองอยู่มีฝนเป็นละอองเบาๆนะ นะครับเดี๋ยวช่วยบอกคุณชายด้วยนะครับ ไอ้ตัวเล็กเป็นตัวทำหน้าที่กดไป เดี๋ยวดูตัวเลขสวยๆวันนี้ทั้งวันนะฮะ ตัวเลขที่ได้เห็นกันก็อยู่หลักสิบกว่า เดี๋ยวเรามาดูเลขตัวเดียวแต่จะเลขตัวเดียวตรงไหน ฮะ อ่าพี่เลี้ยงกลับมาพี่เลี้ยงวิ่งเร็วเร็วชิดขวาไว้ชิดขวาไว้ระวังฝนด้วยนะครับคุณชาย
รองฮะ
ด่วนครับพี่เลี้ยงด่วนครับด่วนด่วนด่วนครับ โอเคครับไม่เป็นไรฮะ ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ ไม่ได้เสียหายอะไรเพราะว่าไม่ได้ไปไกลก็ไม่ถือว่าเสียเที่ยวเปิดใหม่ได้เปิดใหม่ได้
เปิดใหม่ได้ครับ
ด้วยความไม่ทราบครับพี่น้อยฮะคันนี้เป็นบล็อก ประมาณกี่ซีซีฮะ ประหมื่น หมื่นไม่เกินหมื่นหนึ่งพันแต่อยู่ในแรงประมาณหมื่นห้าร้อยซีซีนะครับเครื่องยนต์หนึ่งหมื่นกับประมาณห้าร้อยซีซีนะครับ เตรียมตัว
เก้าจุดสามห้าศูนย์นะครับ
ล้อฟรีไปเป็นร้อยเมตรนะฮะถ้าไม่ฟรีเห็นเลขแปดยืนยันนะครับ โอเคขอบคุณครับพี่น้อยขอบคุณครับขอบคุณทีมงานโชว์ไทม์
ขอบคุณครับครับ ขอบคุณทีมงานโชทาพี่น้อยเจ